สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็หนุ่มเหนือพาทัวร์มา เยี่ยมชมบรรยากาศของตลาดน้ำอโยธยานะครับ วันนี้ครับ ก็พอดีเป็นช่วงของวันหยุดนะครับ ก็วันนี้ก็อากาศดีครับนี่ก็เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาโดยเราก็เดินทางมาถึงในช่วงของ สายๆนะครับ แต่อากาศก็ไม่ไม่ไม่ได้ร้อนมากนะครับ เพราะว่าเรา มาถึงเช้านะครับ ก็ตลาดอโยธยานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเป็นตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำอโยธยาก็ เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกสารทิศนะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของ มีการขายสินค้าหลายๆชนิดนะครับ ทีนี้เราก็เดินเข้ามาในส่วนของทางเข้าตลาดน้ำอโยธยาแล้วนะครับ ก็โดยบริเวณรอบๆก็จะล้อมรอบไปด้วย น้ำนะครับ มีน้ำล้อมรอบเลยนะครับ ก็ระหว่างทางก็มีสินค้าหลากหลายชนิดนะครับ ให้เรา ดูเยี่ยมชมน่าสนใจนะครับ ก็เพื่อให้การง่ายนะครับ เราก็มาดูตรงแผนผังของตลาดน้ำอโยธยาด้านหน้าก่อนนะครับ เราจะได้ดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เราจะได้ ไม่ได้ใช้เวลามากนะครับ ว่าเราจะไปจุดไหนไปจุดอะไรหรือว่าโฟกัสจุดไหนที่เราสนใจเป็นพิเศษนะครับ ก็อากาศร่มรื่นครับวันนี้ครับ โดยที่ว่าเป็นตลาดน้ำอากาศก็จะเย็นนะครับ นี่ก็เป็นด้านรอบๆนะครับของตลาดน้ำอโยธยาก็จะ มีกำแพงนะครับ เป็นกำแพง อิฐนะครับ ก็คือลักษณะ ก็เป็นสมัยอยุธยานะครับ ก็เริ่มเดินเริ่มชมสินค้าที่อยู่ในตลาดน้ำอโยธยานะครับ ตั้งแต่หัวตลาดเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสื้อผ้านะครับ เป็นในส่วนของ โลโก้ของอยุธยานะครับ มีเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ เสื้อผ้าโอท็อปนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายสไตล์นะครับ ร้านค้าก็มีเยอะมากเลยนะครับ ที่ ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้นะครับ นอกนั้นเขาจะมีการบริการล่องเรือด้วยนะครับ จะมี เรือที่คอยบริการ นั่งเรือรอบในส่วนของตลาดน้ำด้วยนะครับ ในส่วนของค่าเข้านะครับ ตลาดน้ำอโยธยาถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ คือเข้าให้ชมฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับอาจจะเก็บที่ สองร้อย บาทนะครับ นะครับแล้วก็มาดู เสื้อผ้านะครับมีร้านเสื้อผ้าที่เป็นวัฒนธรรมสมัยกรุงศรีนะครับ มีรองเท้านะครับมีหลากหลายใน ให้เราเลือกนะครับ ก็ในส่วนของบรรยากาศที่นี่นะครับก็จะเป็นเหมาะกับคนที่ชอบช้อปปิ้งนะครับชอบเดินนะครับชอบชิมนะครับ ก็เหมาะกับการเดินตลาดน้ำมากนะครับ มันก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นโซนของไข่นกกระทาเสียบนะครับก็ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นบ้านไม้เรือนไทยนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าหากใครเดินเมื่อยเลยนะก็จะมีบริการนวดนะครับ นวดแผนโบราณนะครับนวดแผนไทยนะครับ เพื่อผ่อนคลายนะครับก็จะมีบริการอยู่ในตลาดน้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็บริเวณพื้นที่ของตลาดน้ำอโยธยานะครับก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก แปดสิบไร่นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาก็เพื่อเป็นที่ท่องเที่ยวใจกลางเมืองเลยนะครับ โดยจะเน้น การสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะครับ การแสดงพื้นบ้านนะครับการละเล่น ของกินของใช้ต่างๆรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ในส่วนของการแสดงเขาก็จะมีเป็นรอบนะครับ ก็จะมีตารางการแสดงวัฒนธรรมของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเอ่อติดตามนะครับแล้วก็ดูในส่วนของประกาศนะครับว่าวันนี้มีการแสดงอะไรบ้างตอนกี่โมงนะครับ ส่วนร้านของฝากนะครับก็อันนี้ก็สามารถหิ้วกลับกันได้ตามสบายเลยนะครับ มีให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ นี่ก็หนุ่มเหนือพาทัวร์ก็เดิน ได้สักระยะหนึ่งนะครับก็รู้สึกเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบไทยๆนะครับ เดินเที่ยวชมตลาดน้ำนะครับชิมช็อปอาหารอร่อยๆนะครับก็ที่ผ่านมานี่ก็มีชิมไปหลายอย่างนะครับ ก็ของฝากก็เยอะนะครับในส่วนของตลาดน้ำอโยธยาก็จะมีในส่วนของน้ำล้อมรอบนะครับแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสิบหกโซนนะครับ แต่ละโซนเขาก็จะตั้งชื่อตามแต่ละอำเภอของอยุธยาเลยนะครับ ในส่วนของตรงกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของคล้ายๆกับ สระน้ำนะครับ ก็คือเป็นตลาดน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับมันก็จะมีในส่วนของปลานะครับสามารถให้อาหารปลาได้นะครับจากตรงนี้นะครับ ก็เดินแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ มันทำให้เรานึกถึงในส่วนของสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับ มีอาหารขนมโบราณนะครับ ส่วนของสระน้ำปลา เสื้อผ้านะครับ นี่ก็หลากหลายมากนะครับ พื้นที่ก็ แปดสิบ ไร่นี่ก็เดินกันกว้างพอสมควรนะครับ ก็ภายในเขาก็จะมีร้านค้ามากกว่าประมาณสัก สองร้อยสี่สิบเก้า ร้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบเรือนะครับ ก็จะมีแบบเรือขายอาหารกว่า ห้าสิบ ลำนะครับ ที่ขายอาหารโดยใช้เรือนะครับ แล้วก็มีตลาด เป็นวิถีชุมชนนะครับ ประมาณสัก สี่สิบ ล้านนะครับ ส่วนของร้านค้าเรือนไทยที่อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็เรียกว่าร้านค้าเรือนไทยนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับ รวมถึงสินค้าจากกลุ่มชาวบ้านนะครับ กลุ่ม โอท็อป ต่างๆที่อยู่บริเวณรอบนะครับ ก็เป็นในส่วนของ จังหวัดอยุธยาหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เขาก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร ว่างหยุดหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็แนะนำมาเดินช้อปปิ้งนะครับ มาชิมอาหารกันได้ที่นี่นะครับ ส่วนการเดินทางนะครับ ก็มาไม่ยากเลยครับ ก็สามารถที่จะ search ในส่วนของ จี พี เอส ได้เลยนะครับ ตลาดน้ำอโยธยานะครับ การเดินทางครับ เดี๋ยวนี้สะดวกครับ มี จี พี เอส ให้ได้ใช้งานนะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะครับ มาอยุธยาทั้งทีถ้าไม่ชิมก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานี่ก็ จะบอกว่ายังมาไม่ถึงนะครับ และอีกอย่างก็จะเป็นในส่วนของที่ขาดไม่ได้ น่าจะเป็นสายไหมนะครับ โรตีสายไหมนั่นเองนะครับ อยุธยานี่เขาดังมากนะครับ โรตีสายไหม ไปที่ไหนก็เจอนะครับ ก็ในส่วนของตลาดน้ำอโยธยานะครับ เขาก็จะเปิดให้บริการ ท่องเที่ยวทุกวันนะครับ ก็เวลาเปิดก็เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ แต่ว่าเท่าที่หนุ่มเหนือได้สัมผัสก็ถ้าเป็นในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ ร้านค้าก็จะเยอะ ส่วนเป็นวันธรรมดานะครับ ก็จะมีบางร้านค้าที่เขา ไม่ได้มาขายนะครับ ก็อาจจะ ปิดไปนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะเข้าเปิดร้านในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนะครับ ว่านักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับผม ครับ เดินไปก็ดูสินค้าไปนะครับ ชิมอาหารตามรายทางไปนะครับ ก็รู้สึกชิลมากนะครับ ก็ในส่วนของตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้นะครับ ก็ ออกแบบนะครับมาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ ที่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยนะครับ และก็ต่างชาตินะครับ เข้ามาเยี่ยมชมกันไม่ขาดสายนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันคืออยุธยานะครับ เป็นเมืองเก่า ของเราอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาเดินตลาดน้ำอีก ก็จะได้กลิ่นอายของเมืองเก่านะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ มีเห็นเรือนะครับ มีการ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ทำอาหารโบราณนะครับ ขนมโบราณด้วยแล้วนี่ ยิ่งทำให้เรา ย้อนยุคกลับไปสมัยกรุงศรีอยุธยาได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ก็ในส่วนของการเดินทางนะครับ ถ้าใกล้ๆก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ เดินทางโดย วิ่งตรงมาถนนเอเชียเลยนะครับ ถ้ายกตัวอย่างเช่น ถ้ากรุงเทพนะครับ กรุงเทพก็วิ่งใช้ถนนเอเชียหมายเลข สามสิบสอง นะครับ ก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาที่เมืองอยุธยาได้เลยนะครับ ตรงไปก็จะเจอวงเวียนของ เจดีย์วัดสามปลื้มก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอในส่วนของวัดอโยธยาก่อนเลยนะครับ ตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงวัดอโยธยานะครับ ก็ทางเข้าก็สังเกตได้ง่ายครับ ไม่ไม่ยากครับ สามารถสังเกตได้ด้วยไกลเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของป้ายบอกตลอดทางนะครับผม ตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีจุดให้อาหารนะครับ ให้อาหารปลาด้วยนะครับ ในส่วนของ ตลาดน้ำอโยธยาเขาก็จะมีสะพานนะครับ เป็นสะพานไม้ เพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันคือฝั่งกำแพงของหน้าตลาดนะครับ คือเป็น ในส่วนของสะพานข้ามคลองนั่นเองนะครับ นะครับ ก็จะมีร้าน น้ำตาลเมานะครับ หรือสาโทนะครับ อุ <laughs> นี่ก็เป็นเป็นย้อนยุคนะครับ เป็นย้อนยุคนะครับ มีขนมนะครับ ขนมสมัยโบราณนะครับ ว่า เป็นในส่วนของไวน์อะไรก็ มีนะครับผม นี่ครับเป็น สาโทนะครับก็ก็คือในสมัยอยุธยาครับเขาก็จะเป็นประมาณพวกนี้ครับ มีบริการด้วยนะครับ สามารถเข้ามาแวะมาชิมมาดูกันได้นะครับ นี่ก็เราเดินมาในส่วนของ ทางออกแล้วนะครับ ก็ในส่วนของการเดินตลาดน้ำอยุธยาก็จะเดินลักษณะคือเป็น วงกลมนะครับเดิน วงกลมก็ทีนี้เราในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีหมู่บ้านช้างอยุธยานะครับ อยู่ด้านหน้าตลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเราเดินมาได้หนึ่งรอบนะครับ มา จบกันที่ทางออกพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านช้างอยุธยานะครับ อยู่ด้านหน้าตรงหน้าป้ายเลยนะครับเขาก็จะมีการแสดงของช้างนะครับ ให้อาหารช้างนะครับ นี่ครับ ช้างก็เป็น สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราตั้งแต่สมัยอยุธยามาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เหมือนอนุรักษ์ไว้นะครับ มีเจ้าตัวน้อยอยู่ด้วยนะครับ หมู่บ้านช้างอโยธยานะครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มเหนือพาทัวร์ได้มาอยู่กันที่อยุธยากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อกี้เราเห็นมีเจ้าช้างน้อยอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ยเจอแล้วครับ ช้างน้อยตัวนี้ก็ กำลังซนเลยนะครับ เขาจะ อยู่ตรงหน้าตลาดนะครับนี่ก็มีคนถ่ายรูปนะครับ หยอกล้อนะครับกับคนที่มาถ่ายรูปด้วยนะครับ โอเคครับผมพอดีก็ เรามาถึงทางออกพอดีแล้วครับ ก็นี้เราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ หลังจากที่มาเดินตลาดน้ำอยุธยาก็ได้ของฝากไปพอสมควรนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนึงครับ วันนี้หนุ่มเหนือพาทัวร์ขอตัวก่อนนะครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ